สำหรับใครที่ใช้หน้าจอคอมเป็นเวลานาน หรือทำงานอยู่ในออฟฟิศแล้วรู้สึกไม่สบายตา พอเมื่อเข้าอายุ 40 ปียิ่งหนักขึ้นไปใหญ่ ซึ่งจะบอกก่อนเลยว่า Essilor เขามีเลนส์ที่เหมาะสำหรับกลุ่มมนุษย์ออฟฟิศหรือเลนส์ออฟฟิศเลนส์นั่นเอง มีให้เลือกหลากหลายขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ Varilux Digitime มีให้เลือกถึง 3 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 Varilux Digitime Near ทำให้มองภาพชัดเจนได้ในระยะ 80 เซน ช่วยให้อ่านหนังสือตัวเล็กๆ ได้อย่างง่ายขึ้น แบบที่ 2 Varilux Digitime Mid สามารถมองได้ชัดเจน 100 เซนติเมตร ช่วยลดการเพ่งมองสบายตามากยิ่งขึ้น เมื่อต้องใช้งานกับหน้าจอมือถือและจอคอมเป็นเวลานานๆ แบบที่ 3 Varilux Digitime Room สามารถมองได้ถึง 220 เซนติเมตร ให้มุมมองที่คมชัดกว้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระยะช่วงแขน ระยะโต๊ะทำงาน หรือแม้ระยะห้องประชุม รุ่นไหนที่ใช่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านหมอแว่นตาสาขาพุทธมณฑลสาย 5 ค่ะ